วันนี้นะคะเราก็มาทำพะแนงไก่นะคะ แต่วันนี้จะลองใส่เห็ดนิดนึงนะคะ ยังไม่รู้เลยนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะ แต่ก็อยากใส่นะ อยากลองนะคะ เพราะว่าไม่มีใบมะกรูดนะคะ ไม่มีตะไคร้นะ วันนี้ พะแนงนะคะ แล้วก็เอาแบบสำเร็จนะคะ ที่จริงนะคะ เอามาก็ได้นะคะ เขาก็มันเป็นผ่านอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราตากแห้งแล้วก็ทำดีๆนะคะ แต่เราไม่อยากมีปัญหาอะไรนะคะ กลัวเขาตรวจกระเป๋าแล้วต้องตอบคำถามหลายอย่างก็เลยไม่เอามาดีกว่านะคะ หาซื้อเอา แต่ไม่ได้ไปร้านไทยนะคะ นานแล้วนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าเครื่องปรุงเราก็ยังเหลือนะคะ ก็เลยไม่ได้ไป โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ใส่หม้อเหมือนเดิมนะคะ ใส่น้ำกะทิลงไปนะคะ นิดนึงก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกแกงนะคะ พะแนงลงไป ไปผัดนะคะ ไปผัดให้พอหอมๆ อันนี้นะคะในเครื่องพะแนงนะคะ ก็จะมีสำเร็จรูปนะคะ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวค่อยเอามาคน คนก่อนนะคะ คนให้มันละลายนะคะ ผัดให้มันหอมๆก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่ไก่ เครื่องแกงเดือดแล้วนะคะ แล้วก็หอมแล้วนะคะ เราก็ค่อยมาใส่ไก่ลงไปจ้า ใส่ไก่ลงไปผัดเลยนะคะ ผัดเลยค่ะ ใส่ไก่เรียบร้อยนะคะ เราก็ผัดไก่นะพยายามพลิกนะคะไม่ให้มันไหม้นะคะ ผัดไก่ไปเรื่อยๆ จนไก่สุกนะคะ ตอนนี้หอมมากนะคะ เราก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ คั่วไก่ กับเครื่องนะคะ ให้ไก่สุกนะคะ เราถึงจะปรุงรสนะคะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ พอดีพอดี ใบมะกรูดไม่มีนะคะ วันนี้ก็น่าจะใส่แบบ แค่นี้นะคะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ แล้วก็จะซอยพริกใส่ ลงไปนิดนึงนะคะ ไก่เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่กะทิ หางกะทิลงไป ใส่หางกะทิลงไปนะคะ ก็คนอีกนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เพิ่มไฟแรงนิดหนึ่งนะคะ รอให้เดือดก่อนนะคะ เรามาดูกันนะคะ ใส่เห็ดลงนะคะ ลงไปนิดหนึ่งนะคะ ก็ไม่น่าจะทำให้สูตรเขาเพี้ยนนะคะ เพราะว่าเราไม่มีมะเขือ ก็ได้อยู่นะคะ โอเคเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ ผงชูรสลงไป นิดนึง น้ำปลานิดนึง นะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย อันนี้เรียบร้อยนะคะ รสชาติก็โอเคนะคะ พะแนงนะคะ ใส่น้ำกะทินะคะ มันก็เหมือนแกงไปเลยนะตอนนี้ ได้นะคะ โอเคจ้า วันนี้นะคะขอจบ เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ชุบๆ